มีเพื่อนหลายคนนะคะถามอาจารย์ทยามาว่า Etsy เนี่ยเรายังเหมาะที่จะขายมันยังมีโอกาสเติบโตได้ไหมถ้าอยากจะเริ่มขาย Etsy โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราทำกันก็คือเจ้า Print on demand ใช่ไหมหรือว่างานสั่งทำเมื่อมีคนสั่งซื้อมาดูกันนะโดยอาจารย์ได้ข้อมูลมาจาก Etsy ผลประกอบการของเขาในไตรมาสหรือว่าเราเรียกว่า quarter เนาะภาษาไทยก็มกราคมกุมภามีนาค่ะ3เดือนแรกไตรมาสแรกของปี 2025 ใน Etsy โดยที่สไลด์แรกที่อาจารย์เอามาเนี่ยคุณจะเห็นตัวเลขสีส้มเลยนะ651 ล้าน US ดอลลาร์นะคะเป็นเหรียญเนาะก็คือนี่คือ revenue หรือว่ารายได้ของ Etsy ใน Q แรกนะคะตัวเลขนี้บอกอะไรเดี๋ยวจะพากันไปดูต่อ Etsy remark ตรงนี้ไว้เนาะว่า 2.3 million หรือว่า billion เนาะหรือว่า 8.9% น่ะมันลงเนื่องจากอะไรนะคะก็คือตรงนี้ค่ะเขามี Depop กับ Reverb นะซึ่งเป็นเว็บไซต์อาจารย์ก็เอามาให้ดูแบบนี้อาจารย์ก็ไปส่องมานะอาจารย์ก็เพิ่งรู้เป็นความรู้ใหม่ของอาจารย์เหมือนกันนะคะว่า Depop นะกับ Reverb นะ Depop เนี่ยเป็นอะไรก็คือเสื้อผ้ามือสองค่ะคุณเขาเอาไปขายกันในนี้ก็คือส่งกันเป็นของชิ้นๆจับๆต้องๆเลยนะคะอันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Etsy ด้วยนะคะซึ่ง revenue ที่เขานับเนี่ยก็คือไอ้ส่วน2ส่วนนี้ด้วยนะคะอีกอันนึงก็คือ Reverb ก็คือการขายเครื่องดนตรีหรือว่าเนี่ยอะไรที่เป็นเกียร์เนาะเขาเรียกเกียร์เนาะพวกอุปกรณ์ที่อยากจะแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้กันก็ใช้ช่องทางนี้ Reverb เนาะคนต่างชาติคนอเมริกันก็ใช้ช่องทางแบบมาดูกันต่อนะคะในตัวเลขที่อาจารย์โชว์ไปเมื่อสักครู่นะตัวสีส้มเนี่ยแหละค่ะตัวเด็ดเนาะ651 ล้านนะอาจารย์เอาตัวเลขนี้มาให้ดูทำไมคุณไปดูสิจ๊ะ Q1 ของปี 24 ก็คือ quarter เดียวกันเนี่ยแหละช่วงเวลานี้แหละในปีที่แล้วนะคะ646 เทียบกับนะคะ Q แรกของปี 25 มันขึ้นมาจ้ะเห็นไหม21 ขึ้นมาเป็น 23 นะก็เซซับประมาณ 1% นะคะที่อัพขึ้นมานะตรงนี้ก็น่าจะตอบคำถามได้ว่าเฮ้ยมันโตขึ้นนะคะเดี๋ยวจะไปดูต่อมันโตขึ้นแล้วคุณควรจะไปต่อกับมันไหมนะซึ่งถ้าคุณเห็นตรงนี้แล้วเอ้ยมันโตนะมันยังโตแล้วก็เห็นตัวเลขเนี่ยมันโตขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะฉะนั้นถ้าใครคิดจะขาย Etsy ก็ลองพิจารณาดูอาจารย์เอาข้อมูลมาให้คุณดูอันนี้คือ report ของเขาจริงๆนะคะไม่ได้ make ขึ้นมานะมาดูต่อนะคะหน้านี้เป็นข้อมูลที่คุณควรจะต้องให้ความสนใจอย่างยิ่งเพราะว่าอะไรคะเหล่านี้ค่ะคือลูกค้าของเราเลยนะจ๊ะ Active Buyer หมายถึงผู้ซื้อที่ Active ยังใช้การได้อยู่ใช้การอยู่ค่ะในระบบของเขาเนี่ย 88.5 ล้านคนมากกว่า พลเมืองไทยอีกนะจ๊ะ อ่ะ New Buyer ผู้เข้ามาใหม่นะคะ ใน Q แรกแค่ Q แรกนะ 4.8 ล้านนะคะ แล้วก็คนที่กลับมา reactive หรือว่ามีเขาเรียกว่าอะไร reactive ก็คือ เป็นผู้ใช้งานที่กลับมาใช้การได้อีกค่ะ 6.5 ล้านนะ แล้วก็ซื้อซ้ำ 35.7 ล้าน buyer นะคะ ผู้ซื้อนะ นั่นเป็นตัวเลขที่บอกเราได้ว่าเนี่ยค่ะ ยังมีผู้ซื้อมีลูกค้าอยู่ โอเคไหมพอจะเห็นภาพใช่ไหมจ๊ะ ไปต่ออีกหนึ่งสไลด์สไลด์เยอะหน่อย ภาษาอังกฤษเยอะหน่อย แต่ว่าอาจารย์อธิบายให้ฟังนะคะ แล้วก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็หลังไมค์มาเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าวันนี้อยากให้พวกเราได้ทำความเข้าใจว่า Etsy กับพวกเราเราไปต่อกับเขาได้ไหมนะคะ แล้วก็พวกเราคนไทยเนาะที่เราค้าขาย Print on Demand ก็ยังไปต่อได้นะจ๊ะ ที่อาจารย์เน้นย้ำว่าเราควรจะขาย ลูกค้าส่งของเนี่ย ในอเมริกาเนื่องด้วยเหตุผลอย่างนี้จ้ะเห็นไหม50 ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เป็นลูกค้าที่อยู่ในอเมริกา นะแล้วก็ 25%เนี่ยก็จะเป็น Import ซะส่วนใหญ่ Export เนาะแล้วก็ International อยู่ ประเทศอื่นๆเนาะ 25%นะนอกเหนือจากนี้นะคะก็ 50 25 25 อย่างที่อาจารย์บอกถ้าคุณขายในอเมริกา ใช้ผู้ผลิตที่อยู่ในอเมริกาตอนนี้ก็จะช่วยทำให้ค่าใช้จ่ายหรือว่าต้นทุนคุณเนี่ย มัน มีกำไรมากขึ้นแหละคุณมี margin มากขึ้น เพราะว่าต้นทุนคุณลดลง อาจจะเป็นเนื่องด้วยเหตุที่เขาพูดเนาะ tariff tariff หมายถึงภาษีนำเข้านะส่งออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าซื้อขายในประเทศเราก็ไม่ต้องกังวล โดยเฉพาะถ้าเขาผลิตนะได้ Product อยู่ในประเทศเนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียค่านำเข้าส่งออกอะไรให้มากมาย มาต่ออีกสไลด์หนึ่งนะคะ แล้วถ้าจะขายล่ะ ขายอะไรดีนะ ข้อมูลตรงนี้บอกคุณได้เลยค่ะว่า ส่วนใหญ่ 35%เป็น Home Living อันได้แก่อะไรบ้างอะพวกรูปภาพประดับโน่นนี่นี่นั่นหมอนมุ้งอะไรเนี่ยว่ากันไปนะคะจิวเวลรี่นะยิ่งถ้าคุณขายพวกเครื่องประดับสร้อยคอมืออะไรแบบเนี้ยก็ Print on Demand ก็มีอีกนะคะ Apparel ค่ะ ซึ่งพวกเรา Print on Demand ก็อยู่ในนี้ค่ะ ขายเสื้อทีเชิ้ตขายอะไรของเราเนี่ย Apparel คือเครื่องแต่งกายนะคะก็อยู่ในหมวดหมู่ Apparel 13%นะคะฉะนั้นเกาะกลุ่มอยู่แค่นี้คุณก็อยู่ในสัดส่วนที่ ขายได้แล้วนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น category ทั่วไปเนาะงาน craft อะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าเราขาย Print on Demand อาจารย์อยากให้โฟกัสแค่เนี่ยค่ะ 3 ส่วนตรงนี้ค่ะ ทำขายไปเลยขายได้นะคะ ส่วนกราฟทางด้านซ้ายมือนะคะ 75%ก็อยู่ในอเมริกานะคะ แล้วก็ 25%อยู่นอกอเมริกา อันได้แก่ยุโรป เอเชียอะไรประมาณนั้นนะคะ จากประสบการณ์การขายของอาจารย์นะคะ ก็ ส่วนมากเลยอยู่ในอเมริกานะคะจัดการอะไรง่ายไปหมด แล้วก็ในส่วนเพิ่มเติมเนาะก็จะมีบางส่วนที่มีบ้างนะคะอยู่โซนยุโรปแม้กระทั่งเราไม่ได้บอกเขาว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ขายให้เธอนะประเทศอื่น ฉันขายแต่ในอเมริกา บางทีลูกค้าก็มาอยากซื้อนะคะ ก็ทำอะไรให้เขาอยากซื้อค่ะ แล้วก็support เขาให้ดี สไลด์บางส่วนที่อาจารย์เอามาเล่าให้พวกเราฟังในวันนี้นะคะ น่าจะพอเห็นภาพใช่ไหมคะว่าเฮ้ย Etsy มันยังไปต่อได้นะคะ แล้วเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราที่ขายงาน Print on Demand เนี่ย เรายังไปต่อกันได้นะคะ แล้วท่านใดที่ยังสงสัย เอ้ย Print on Demand คืออะไรนะ อย่างนี้ค่ะ เราออกแบบนะของเราอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ สวยๆ เก๋ๆ สวยๆ หล่อๆ ของเราเนี่ยค่ะ ออกแบบลงแปะกับงานนะคะ แปะกับงาน สมมุติว่าคุณมีสมุดเล่มหนึ่งแล้วคุณก็แปะงานของคุณเนี่ย เอาไปฝากไว้ที่หน้าร้านของเรา แล้วลูกค้าเจอของเราแล้วก็ซื้อ เราไม่ได้ถือสต็อกนะคุณ เราไม่ได้ทำเป็นเล่มๆแบบนี้นะคะ เราลงแบบทิ้งไว้ ลูกค้าซื้อจ่ายเงินปุ๊บ ผู้ผลิตได้รับออเดอร์ เราก็ไปจัดการบอกผู้ผลิต เฮ้ย อยู่ช่วยปริ้นสั่งทำสิ่งนี้ให้เราก่อน เราไม่ได้ถือนะ เราไม่ได้ถือสต็อก เราไม่ได้มีสต็อกคงคลังกองอยู่ที่บ้านเราเลยนะคะ เขา Printify Printful เจ้าอื่นๆเนี่ยถือให้เรา ยามใดที่มีคนสั่ง เขาก็จัดการผลิตแล้วก็ส่งให้ หน้าที่ของเราคืออะไร ไปจ้าง Printify ทำงาน เสร็จแล้วเขาส่งให้เรา โดยเราไม่ต้องแตะต้องอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องถือสต็อก ไม่ต้องแตะต้อง ไม่ต้องจัดส่งอะไรเลย นั่งทำงานของเราอยู่หน้าจอเนี่ยค่ะ ให้เขาจัดส่งให้เรา แล้วพอเรียบร้อยแล้วเนี่ย tracking ทุกอย่างก็จัดการให้เรียบร้อย เราก็รับเงิน เรารับเงินจาก Etsy เท่านั้นเองนะคะ แถมสุดท้ายจ้ะ การจะทำให้สินค้าคุณเนี่ยมีการมองเห็นแล้วก็ขายได้ อาจารย์แถมให้เลยสอดคล้องกับสิ่งที่ Etsy กำลังทำ เพราะว่าเขาใช้ AI มาช่วยในหลาย ๆ สิ่งนะคะ รวมถึงการ SEO ด้วย Search Engine Optimization นะคะ Listing Quality คุณต้องมี Title Text แล้วก็ Description รวมถึงสิ่งอื่น ๆ ประกอบกันเนี่ย เขียนให้มันมีคุณภาพถูกต้องแล้วก็ได้ใจความนะ เขาซื้ออะไรก็ต้องได้สิ่งนั้นไม่มีเซอร์ไพรส์ สมมุติซื้อเสื้อก็ต้องได้เสื้อ ไม่ใช่คุณขายเสื้อแต่ว่าคุณไปใช้คำ keyword ที่มันมีคนค้นหาจริงแต่ว่าไม่ได้ส่งความถูกต้องอะค่ะ ขายเสื้อแต่ว่าไปเอา keyword ที่เป็นขายหมอนมุ้งอะไรไปเนี่ย มันไม่โดน Etsy ไม่ support คุณ ฉะนั้นต้อง accurate หรือว่าให้แม่นยำนะอันนี้ใช้ AI ให้เป็นประโยชน์นะคะ chatgpt อะไรก็บอกเข้าไปให้ช่วย listing งานให้ รวมถึงข้อที่ 2 ก็คือรูปภาพวิดีโอ มีความคมชัด ดูแล้วน่าสนใจนะ present งานให้ดีๆนะคะ เหมือนเวลาเราไปตามห้างร้านหรือว่าห้างร้าน ตามห้างเนาะเราเห็นซิว่าเขาเฮ้ยเขาวางจัด product ยังไงเนี่ยก็นำมาประยุกต์แล้วก็ใช้กับร้านเราได้ ข้อต่อมานะคะคือการส่งของให้เร็วนะทุกคนเหมือนเราเนี่ยค่ะเรานั่งอยู่ที่บ้านสั่งของออนไลน์เราก็อยากได้ของเร็วๆใช่ไหมคะฉะนั้นก็เหมือนกันชิปปิ้งนะคะก็ต้องส่งให้ไวตอบให้ไวนะคะ service อะไรเนี่ยลูกค้าขออะไรมาก็ดูให้มันสมเหตุสมผลนะคะแล้วก็ที่สำคัญได้รีวิวที่ดีด้วยทิปอีกนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยยิง ad แต่ขายได้เนาะคุณลองดูเนาะว่ามี item ไหนที่เป็น best selling ของคุณนะลองยิง ad สัก1เหรียญลองดูนะแล้วมันจะเพิ่มการมองเห็นแล้วก็ listing ไหนถ้าคุณ list แล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ยทิ้งไว้30วันให้เขาทำงานหน่อยนะคะเพราะทุกอย่างต้องใช้เวลา AI ก็กำลังจับหนทางให้คุณฉะนั้นก็อดทนกันมันหน่อยนะคะทุกอย่างเหมือนเราปลูกต้นไม้คุณ วางเมล็ดลงไปแล้วเนี่ยปลูกมะม่วงเนาะสมมติ ปลูกมะม่วงแล้วเนี่ย คุณปล่อยให้เขาได้ เติบโตอ่ะ ใช้เวลาหน่อย ไม่ใช่ว่าคุณไปแคะดูเอ้ยงอกหรือยังว่างอกหรือยังว่าอย่างเงี้ย ยังไม่ใช่นะคะ ทุกอย่างมีเวลาของมันแล้วเดี๋ยวต้นไม้ที่คุณปลูกนะคะทำทุกอย่าง complete แล้วเหตุดีแล้วปัจจัยต่างๆดีแล้วเนี่ยผลของมันมันจะงอกมาให้คุณเองนะคะและสุดท้ายเลยเหนือสิ่งอื่นใด ทำด้วยความรักกับคุณ passion คุณอะ เอาสิ่งที่คุณ passion กับมันเนี่ยใส่ลงไปในงานออกแบบของคุณทำด้วยแบบอุ๊ยใจรักไม่ได้ทำแบบเครียดแค้นอะไรเหมือนไม่ใช่นะทำด้วยความรักจ้ะส่งไปคุณส่งกระแสความรักดีๆไปในงานของคุณลูกค้าของคุณจะสัมผัสได้มันเป็นอะไรที่บางทีมันเหนือคำบรรยายพูดไม่ได้เป็นคำๆนะคะแต่อาจารย์จะบอกว่าลูกค้าที่มาซื้อของอาจารย์ เขาบอกได้เลยว่าเป็นคนดีเพราะว่าเราส่งดีๆให้เขาสิ่งดีๆให้เขาคนดีเท่านั้นที่จะได้รับของดีๆใช่ไหมคะนั่นแหละนี่คือเคล็ดลับของอาจารย์นะคะและเช่นเคยค่ะก่อนจะจากกันอยากให้ทุกท่านนะคะใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขนะยิ้ม แล้วคุณจะมีความสุขค่ะลากันไปก่อนในคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ